สิตัดอายุนี่มัน
เด้นี่เจ้าก็ตัดอ่ะ ก็พอแหละ พี่น้องเอ้ย สบายดีสุขุสุคน
สวัสดีปะโลก
มดมันก็ใส่เป็นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มันที่พ่อตีเจ้าคือตัดฉันใช่สิน
จำมาดูมอดตัวตาย
จะไม่เห็นอันนี้
มาที่มาเฮ็ด ข้าวหัวเฮือนพี่น้องให้มันอยู่บ้านไว้ บ่แม่นอาศัยหยังได้อาศัยไว้ให้เอาหญ้าไว้ให้งัวให้ควาย บัดยามดำนา
ก็ว่าตัดเครื่องตัวนี้ก็ได้นี่เฮ้ยนี่
ตัดเครื่องตัวนี้ นี่ดูบ่
มันกระแทกเบิ่งก่อนนะ
แทงมาหมด
เออพอดีละ
นี่แหละ
เออนั่นแล้ว
เอาเลยเนาะ ผู้มาเฮ็ดให้มันมุ่นกับบ่แม่นไผดอกนี่
บ้า
ว่าในไหนรถเจ้าจอดไว้ตรงทองคัน
เที่ยวแต่ใครเที่ยวแต่เปิดเนาะ
โอ้ย
บ่ได้ใช้บ่ได้เปิดได้เดี๋ยวนี้
เจ้าพอทีว่า
หวยคือเอารถออกได้สะ หวยลูกเจสแดกนี่มันกอกใส่ดอก
บ่ได้พอรถพอออกได้เนาะเพราะว่าบ่ได้ใครบ่ได้ปุ
มันคือแตกแล้วด้วย
ยังเลย
มันคือแตก
ไม่
แต่ใหม่บ่มาตรฐาน
มันป้า
เฮ็ดดีๆแน่ จุลุดไปใส่ขาเจ้าของบัดขาดเสีย
บ่มีผู้จับปีนให้
มาใส่
ใส่
มดใส่
รถแน่น่ะ
เนี่ย
บ่ต้องใส่ให้มันเป็นตะตูตะตีโลดมันจะ
ต้องตัดให้มันกระตูนโลดมันบ่แม่นสิได้เปิด
นี่นะนี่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 
เอาใส่เอา
เอาใส่โลด มันจึงเปิดเนี่ย มันคือเด้อมดใส่แมส
เอาใส่หมดเลย
สามห้าพอต้นอยู่ถอดออก
เอาสตรุมบ่
ชุดนี้ก็ใส่แล้วนะมันบ่ได้เป็นหยัง
เออใส่โลด
ถ้าเราบ่เฮ้ยบ่ตัดบ่บัดนี้
ผ่าเมียโลด
พอ
ไปจะไปอัดโหลดเตียงเมียนปะ หัวเห็ดตั้งแต่ปีมาเห็ดก็อีพ่อ 2-3 ปีเลยปะจ๊ะ โอ้ยไม่น้ำจอสิผ่านนะเฮ้ย
ไม่ที่ตอกนี้ มาจับผ้าหรือว่ามาต่อก็ได้ เลือกเอาสิจับผ้าหรือสิตอก ตอกอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
น่า
เอา ตอกคันสิตอกกันนะมันก็ได้ให้นะ ตอกแล้ว ให้มันถึก แห้งๆโอ้ยสิตอกกันนะ ตีทั้งไม้ที่ โอ้ยไม้คือแข็ง
มันตาป้องป้องมันอันนะโพดเฮ้ย
ต้องเหงามันดีเนาะ เบิ่งอยู่ก่อนอยู่ก่อนเนาะ
ไม่พูตี้ก็คือสิเบาขนาด
มันเจ็บมือมันเป็น
ย่อขึ้นมั้ง
เห็ดหัวว่ะพี่น้อง บัดยำ ยำนะพอได้เอางัวควายเข้ามาเนาะก็ได้ กุบมือว้าชิน มันลำไยค่ะคือดกเทปีนี่
ลูกกันจะห้องกูบอก เพื่อมันสุกแต่ก็เป็นของเขา
ใครเด็ดเป็นหมัน
รู้แท้
มันยินดอกคือดูแท้เอา
จับจับยก ฉีกโลดมอดบาด
ผู้เยี่ยมไม่ก็สิเหยียบ เพื่อนพอดีผู้ได้มาอยู่ตั้งแต่ทางฟอเพิ่นบ่สบาย สิเหยียบปีเลยเหยียบเข้ามาเลยเลย หมดก็ผ้าลีก
เอาเข้าไปกินมั้ย
เห็ดเป็นอยู่
เห็นมาว่าเคย มี
มาแล้วขี่โม่เฮาแบกได้อาเอ้ยเฮาแบกไม่จักเข่าหั่นน่ะอาดถงมาโลด มาแล้วพอ
ก็ได้อยู่แต่ลิ้นหอย
<laughs>
บ่ว่าแต่
เฮ้ยเพราะมันแบกแต่เฮิงเลยเนาะ
แห้ง
น้องมอดเลย
แห้งๆเอออ้าวกว่ายับเขาเลยเลยกว่า
แต่ยับอยู่ดิคันดึงพยามันเตะ ยังไม่ดีนะ
แต่สีเขียวนี่แหละเบิ่งก่อนนะ
เกี่ยวพยามัน
แต่ว่าพาเมียนซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ไม่คิดอะไรดิ
เออแกบ่อยู่ขึ้นเลยเนาะ
เอา เอาอีก แห้งๆ เอาอีก
ไม้ลำยาวเลย
เดี๋ยวก่อน เอา เอาอีกจะสองสามปองยังตัดเลย หรือว่ามันบ่สุดบ่เอาสุดรอบ เดี๋ยว เอา
แต่มันสิอันนั้น ตัวกอก โอ้ยมักพร้าวก็แต่บ่มีคนหมาก ลูกเจ้าเสียมักพร้าวก็สิจ่ายนำล่ะ <coughs> อีผ้าอีบ่เฮ้ย ให้มันเข่งเด้อ
ยกเครื่องก็จะมา มาหมดมา
โอ้ก็สีขาวลายใช่ปะ สีขาวท้องหน้าบ่เฮ้ย ก็สีลายสอบแท้
ยกขึ้นยกขึ้น
มาลำไยค่ะพี่น้อง ถ้าพอมันคุณปลูก มากัน เฮ้ยเฮ้ยดีๆได้ผ้าตะเลินสลานซะ อันนั้นลงอีกเนี่ยตี้เฮ้ย ผ้าอาจารย์เอาลงอีก ชีๆว่ามันนี่
เป็นที่เป็นใด เร็วนี่ว่าเออ ไปผูกไปผูก
ไปผูกใช่
เอาก็ไปมัดหัวเนาะ
มันจีช่วยได้เผื่อหมัดแล้วนี่เว้ย
เฮ้ยมันหวัดนะเนาะ
มาให้ พ่อบ่ ยกขึ้นมัด ยกไป ขึ้นมายกใกล้ๆสิ ยกขึ้น ขึ้นยกขึ้น เอา มาตัวอันเลย
โอ้ดกก็รีบมากันลำไยครับปีนี้
เออเป็นไง มันมาเลยไปฟัง นี่ก็ อิหยังเดี๋ยวนี้
ไหนอยู่ หมัดตายเลยลูก
เออ มังนาวเป็นอยู่มังนาวก็มีเนาะ
เป็นไงเนี่ยจีเขามาเก็บมาอยู่
โอ้ยไปจิเข้ามาหยังก็เอาเลยเดี๋ยวนี้
จับมันพันมีน้ำ
ยังสิกล้าเข้ามาได้อีก
ใช่ไหมนะซื้อแล้วก็ปูนะเอาไว้มาตก
ดอกก็ไม่ดอกคือเก่ากระยุกระยาอยู่
โบลังอันมันก็ตอกภูเขาทำไงก็ตอกก็อีพรนะ เนี่ยนี่ตอกลงไปแล้วมันตายซ้ำ
บ่เข้าบ่
จังหมายเอียง
ไม่ตาย
ตัดในที่เสือไง
มาตันเดี๋ยวนี้
โอ้ย มันหมันปะนะบอกเสือกันเลย
โม่อยู่เลย
หมูนี่ค่ะเฮ็ด
บัดนี้เฮ็ดอันนี้แต่บ่เป็นจักอย่าง
เออมาละหนาสีซานให้เบิ่ง
กระสานตะมี
จำหอบบ่ได้บ่
เป้ต้องใส่ใหม่ก็ค่อยก็ซา อยู่ในเรือน
ไผสิฮู้นำโต มันไผมาอีก
เมื่อจะใช้ไงเนาะก็ซาเก็
ถามเพิ่น
โทษทีพี่น้อง มันหมู
บ่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยออกมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย ใครแต่มื้อนี้มันอากาศเย็น ลมก็ มี อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฮั้วไว้ ช่วงดำนาฝนตกลิ้นเดี๋ยวเราก็สิได้เอาควายเข้าไปกินหญ้านี่ฮะ เราก็ขึ้นไปส้นอยู่เฮือนเลย บ่ใช้คำว่าส้นดอกขึ้นไปอยู่เฮือนดอก เราก็เลยต้องเข้าไปเฮ็ดฮั้วไว้เนาะย้านงัวควายเขาเจ้าเข้าไป หมากลำไยเรากำลังเป็นอีกดกขนาด หมากนาวก็เต็มหมากลำไยก็เต็ม ก็เลยต้องไปเฮ็ดฮั้วไว้เนาะเพราะอันนั้นมันก็คือเฮือนของเรา ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดมากระดิ่งจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆพ้อกันคลิปหน้ากับตาแดงสบายดี